คุณแม่อีกคนหนึ่งนี่ก็ต้องให้กำลังใจมากๆเลยนะครับคุณแม่ของน้องอ๊อฟธนกฤตนักแสดงหนุ่มที่ก่อนหน้านี้ถูกรถชนจนป่วยติดเตียงไป
ครับ
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้ศาลจะตัดสินให้คู่กรณีเนี่ยชดใช้เงิน4ล้านกว่าบาทแต่ว่าจนถึงวันนี้คู่กรณีหนีไปแล้วแม่บอกไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับแม่ก็เลยอัดคลิปนี้ระบายความในใจครับ
เขามีกินมีเที่ยวแต่ว่า ทำน้องขนาดนี้ไม่เคยมาเยี่ยม ไม่เคยขอโทษ ไม่เคยจ่ายให้น้องไม่เคยซื้อนมซื้อแพมเพิร์สผ้าอ้อมให้น้อง แม้แต่อย่างเดียวสตังค์แดงเดียวเขาก็ไม่ให้ทุกคน <laughs> แม่ว่ามันไม่มี ความเป็นธรรมแล้ว แม่ว่าไม่รู้จะไปพึ่งใคร เขามีกินมีเที่ยวแต่ว่า
คือคุณแม่มาตอนนี้ สิ้นหวังแล้วนะครับเพราะว่าคู่กรณี
เขามีกินมีเที่ยวแต่ว่า ทำน้องขนาดนี้
หนีหาย เงินสักบาทก็ไม่จ่ายนะครับ
ไม่เคยมาเยี่ยม ไม่เคยขอโทษ
คุณแม่ของน้องอ๊อฟธนกฤตเนี่ยคุณผู้ชมดูสิแม่บอกว่าคู่กรณีเขามีเงิน
ไม่เคยจ่าย ให้น้องไม่เคยซื้อนมซื้อแพมเพิร์สผ้าอ้อม
ได้ไปกินได้ไปเที่ยว
ให้น้อง
ได้ไปใช้ชีวิตแต่ลูกแม่เนี่ย
แม้แต่อย่างเดียว
นอนอยู่บนเตียงแบบนี้ติดเตียง
สตังค์แดงเดียวเขาก็ไม่ให้ทุกคน
แล้วคุณแม่เองก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่าต้องดูแลลูกชายอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
แม่ว่ามันไม่มี
แล้วล่าสุดก็คือคู่กรณี
ความเป็นธรรมแล้ว
หลบหนีคำสั่งศาล
แม่ว่าไม่รู้จะไป
ไม่มารับโทษตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค
พึ่งใคร เขามีกินมีเที่ยวแต่ว่า
5 ซึ่งตัดสิน
ทำน้องขนาดนี้
จำคุกจำเลยในคดีนะครับ
ไม่เคยมาเยี่ยม
ทีนี้เนี่ย
ไม่เคยขอโทษ
เงินเยียวยาแม่บอกก็ไม่ได้
ไม่เคยจ่าย ให้น้องไม่เคยซื้อนมซื้อแพมเพิร์สผ้าอ้อมให้น้อง
การรับโทษของคู่กรณี ก็ไม่เกิดขึ้น เนี่ยจนคุณแม่บอกแม่ก็ไม่รู้จะ
แม้แต่อย่างเดียว
หันหน้าไปพึ่งพาใครได้แล้วนะครับ
สตังค์แดงเดียวเขาก็ไม่ให้
ครับ
ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็เลยลงไปหาคุณแม่จริงๆเราคุยกับคุณแม่หลายรอบแล้วคุณแม่ก็
ทุกคน แม่ว่ามันไม่มี
หวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมแล้วก็รอว่าฝั่งคู่กรณีจะมาเยียวยาจะมาดูแลบ้างนะครับ
ความเป็นธรรม
อืม
นี่ภาพก็คือตอนที่นักข่าวเราลงไปที่จังหวัดลำพูนบ้านของคุณแม่นะครับคุณแม่บอกว่าโหยคือแม่ก็พยายามเต็มที่นะ คือทั้งเรื่องของการดูแลลูกชายทั้งเรื่องของการหารายได้เพราะว่าแม่ไปไหนไม่ได้แม่ก็ต้องอยู่บ้านสิ่งที่แม่ทำได้ก็คือขายของออนไลน์นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายมันเยอะ แม่บอกต่อเดือนอ่ะ 3-4 หมื่นอ่ะคิดดูสิ
ครับ
ค่าใช้จ่ายมากขนาดนี้แล้วแม่ก็ขายของขายขนมขายของใช้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแม่บอกที่ผ่านมา ให้โอกาสคู่กรณีมาหลายครั้งแล้วอย่างเช่น ตอนที่เจอกันในศาลชั้นต้นซึ่งศาลก็ตัดสินให้เวลา5เดือนแล้วก็สุดท้ายก็มีการยื่นอุทธรณ์เนี่ยแม่ก็เหมือนกับรอดูว่าฝั่งโน้นเขาจะรับผิดชอบบ้างไหม แต่พอมาถึงศาลอุทธรณ์แล้วเนี่ยแล้วเขาไม่มาแล้วเขาหนีหายเลยอ่ะแม่บอกโอ้โหแบบนี้แม่ก็ไม่ไหวครับ
อืม ครับ
5 เดือนเต็มๆที่ให้โอกาสเขาแต่เขาไม่มานะไม่มีแม้แต่สตางค์แดงเดียวที่จะมาหยิบยื่นมาให้น้องนะคะทุกคนจะ ดูแลน้องให้ดีที่สุดตราบใดที่ดินไม่กบหน้านะทุกคน ดินไม่กบหน้าแม่ก็ขอดูแลลูกอย่างดีที่สุดเนาะแล้วก็จะสู้ให้ถึงที่สุดเนาะสู้นะลูกเนาะทำมือสู้ๆก่อนสู้ๆ สู้ๆ
เนี่ยคุณผู้ชมครับคดีของน้องอ๊อฟ-ธนกฤตหลังจากที่ถูกคู่กรณีขับรถชนจนน้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยนะครับก็ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับ
สู้กันศาลชั้นต้นจนมาถึงศาลอุทธรณ์ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาศาลจังหวัดอุทธรภาค 5 มีคำพิพากษาจำคุกจำเลย 1 ปีไม่รอลงอาญาซึ่งจำเลยเนี่ย ได้รับการประกันตัว ศาลนัดให้มารายงานตัวเมื่อ 9 กันยายนแต่คู่กรณีไม่มารายงานตัว
อืม
นะครับนี่คือหนีศาลนะ
ครับ
หลังจากนี้ดูซิว่าการตามจับจะเกิดขึ้นอะไรยังไงนะครับส่วนคดีแพ่ง ศาลตัดสินให้คู่กรณี ชดใช้เป็นเงินรวมทั้งสิ้น 4,172,962 บาทกับ 62 สตางค์ ให้ชดใช้ค่าธรรมเนียมศาลออกค่าทนายความให้กับคุณแม่ด้วย
อืม
แต่อันเนี้ยคดีแพ่งเนี่ยชนะในคำพิพากษาแต่ว่าเงินจริงๆสักบาทแม่บอกไม่ได้เลยครับ
ครับผมน่าเห็นใจจริงๆต้องให้กำลังใจครอบครัวของน้องอ๊อฟด้วยนะฮะ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ